ไปสิบ่กินแล้วลดหุ่น
เออ
มีไว้พี่น้องว่าอ้ามีหน้า อ้วนขึ้นบ่
เจ้าไหน
แม่นมีน้องแล้วบ่ยังเนาะพี่น้อง
เออลืมถาม
น้ำหนักขึ้นซื่อๆ
ลืมลืมเนาะอ่าเอ้ามีทาง FC ได้ล่ะอ่า
โดย
มวยมวยมาทางนี้มวยมาทางนี้เนาะอ่ามันจังแจ้งแน่ อ่ามื้อนี้ก็สิมาบ่ได้ก็เจ้าก็อ่านคอมเมนต์อยู่เนาะบ่จิก็อ่านคอมเมนต์ทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC อยู่ได้พี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นถามกันเข้ามาเนาะ ว่าบ่จิตเนาะอ่าน้องมีนาอ่าเพิ่น
หอยไว้ให้
อ่าเพิ่นท่องท่องได้ยังเพิ่นว่าหั่นนะ
มื้ออื่น
แต่ว่าคือเว้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยยังเด้อเนาะพ่อพี่น้องยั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 ง
ท้องหรือยัง
ปา โต คนกรุกกุกกัวพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวได้ให้มันติดไว้ที่
อยู่ในช่วง อ่าบรรยากาศค่อยค่ำยามแดง อ่าเห็ดของกินอยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ยอยู่ทางในมันร้อนเนาะ เออเอาสบายดีสบายดี
โดยสวัสดีเด้อพี่น้อง
โดยพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดจุไผเฮ็ดกินหยังมื้อนี้
ไข่อยู่ ทอดไข่
ทอดไข่ทอดไข่หรือขู่ไข่
คั่วไข่
เอาขัวไข่เนาะ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย
ว่ามันติดอยู่วะ
ป้า ติดติดติดเนาะอ่าไฟลุกอยู่เด้พี่น้องเอ้ย อ่า
ลูกอันนี้ชื่อๆได้
เบิ่งดูพี่น้องเมนูมื้อนี้คือว่าพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวกินมื้อนี้ก็ได้มีอยู่เนาะไข่เนาะ
ไข่นะ
<laughs> บ่ได้ซื้อของกินมาพี่น้องเอ้ยเงินฝืดเงินฝืด ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้น่ะสิขั่วไข่เนาะพ่อพี่น้องสู่ ทางพ่อกับแม่กินมื้อนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็น อ่าหม้อที่ว่าเฮาใส่ หนึ่งอันน่ะลูกชิ้นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดลูกชิ้นมื้อนี้เบิดบ่
เบิดมื้อนี้เนาะพี่น้อง
โอ้ลูกชิ้นเบิดได้ อ่ามื้อนี้เฮ็ดอีกมื้อนี้เนาะ
โดย
บ่ได้ใช้เวลาบ่แป๊บเดียวนึงบ่
หนึ่งบ่
อ่าแม่นบ่เฮาห้อยนะ
พ่อยัง
ห้อยลูกชิ้นนะ
บ่นะ
บ่ได้
บ่ได้โดน
บ่ได้โดนบ่
แม่น
อันนี้ใช้มื้อมื้อจังห้อยเนาะ
ได้เบิด
อืมได้คือกันหรือว่าห้อยห้อยมื้อนี้บ่ จังไดก็ได้เนาะ
มื้ออื่นเช้าแม่
มื้อเนาะมื้อเช้าเนาะ อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยกำกำลังพี่น้องเอ้ยกำลัง อ่าสิเฮ็ดกินเด้
มื้อนี้ได้ขายดีเด้มื้อนี้
ขายดีไม่ยังได้ขายดี
ขนมเด้
ขนมก็ได้ขาย น้ำปั่นเฮาเด้
ทั้งสอง
โอ้น้ำปั่นก็ได้ขายดีอยู่
แม่น
ลูกชิ้นก็ได้ขายเนาะ
ไม่ขาย
โอ้พี่น้องเอ้ยสิได้เท่าไหร่เด้เนาะมื้อนี้ก็ได้ อ่า
ได้รับสี่แสนห้าแสน
<laughs> เอาสาธุเนาะให้มันโดนนะนะสี่แสนห้าแสน
<laughs> ยังบ่ได้ฮู้เลยพี่น้องบ่ได้นับ
ยังบ่ทันฮู้เนาะ
<laughs> จักสิฮอดหรือบ่
เออให้มันฮอดเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันจัง ได้เก็บนำแน่เนาะอันนี้ก็ยังบ่ทันได้เก็บดอกพี่น้องเอ้ยหมุนหมุนหมุนเนาะ ก็คือว่าอ่าพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นก็ว่าอ้อยบ่จิตเด้อเพิ่นว่า อ่าสิว่าจังไดอ่า อ่าทุนอ่าอยู่นำมันของหั่นแหละเพิ่นว่า ก็สิพยายามพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาอ่าได้ของให้มันหลายแล้วก็ อ่าเฮาก็สิเบิ่งหั้นแหละว่าสิเก็บแบบใดเนาะตัวนี้
เบิ่งอะไร
อ่าฮะ
เบิ่งอะไร
เบิ่งเงินหั้นแหละว่าสิเก็บแบบใดเนาะ อันนี้เฮายังอยากขยายอยู่พี่น้องเอ้ยอยากขยายเอาของมาอยู่
จะลองเว้าไทยดูว่าจิ
ฮะ
ลองเว้าไทยดู
ไทยก็คือว่าแหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะจักสิ
เป็นอยู่บ่
ฮะ
เป็นอยู่บ่เว้าไทย
เว้าอยู่ อ่าสิเป็นหยัง
น่าเห็นคลิปหนึ่งอยู่พี่น้อง
เออ
เว้าไทยเว้าลาว
เออ ก็คือการเนาะอืม
ตลกดีนะเว้าดิ
นะ
ตลกดีเลย
เออเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อ่ามีแก้วน้ำอีกบ่เนี่ย
เจียว กินกับหอย
กินกับหอยบ่
แม่เราตำเลยสับื
อ มเจียวหมกพริกเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่แต่เช้าตอนเที่ยงนี่แหละ
เออ เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อ๋อไฟมันแห้งแล้วมัน
ไฟติแต่ว่ามัน อันนั้นนี่ชื่อบัดนี้ติแต่บ่มีแนวเฮ็ดกินบัดนี้ลุกคักปานหยัง
ใช่ผักลายดีกว่า
โหใช้ผักหลายจังแซ่บเนาะอ่าขั่วเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ อ่า ลูกค้าอันนี้คือแต่เก่าแต่เขาเฮายังบ่ทันมีห้านน่ะซำนี้เฮาอาบน้ำเข้าห้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องอยู่ในเฮือนพุ่นเดี๋ยวนี้
นอนแล้ว
แต่ว่าเฮาพอเฮามีห้านน่ะเฮายังอยากอ่านั่งดินอยู่นอกอยู่นะกับ
แปดเก้าโมงพอดีกันเลย
อ่ากับเข้ากับบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
มันหอนหอก
เข้ากับอ่าเข้ากับบรรยากาศร้อนๆเนาะ อ่าพอดีแล้วเอานี่ก็พยางเฮาขังไว้เนาะอืม เออ
ใช่เลยปะ
ฮะ
ใช่เลยปะ
แจ้งบ่พุงอยู่บ่ ต้องใช้แฟลชของบ่จิตบ่นี่ เออเอาน้ำแหละเออ
น้ำใส่เนาะ
แม่นๆ
น้ำกินเนาะเนี่ย
น้ำกินน้ำกินอืมน้ำยังบ่ทันกิน ปลาตัว
ตัวเขาปะ
มา
ใช่เนาะ
ใส่หลายก็ได้หลายเนาะ
ใช่หลังเลยเนาะ
เอ่ออันนี้คือ ของกินของกินกับข้าวในส่วนนายเนี่ย ทางบ่จิตเองก็สิทยอยทยอยพี่น้องเพราะว่าหนึ่งมาคนยังบ่ทันฮู้เนาะ ช่วงแรกๆน่ะบ่ฮู้เลยเนาะช่วงแรกๆน่ะเนาะเฮาปิ้งปลาได้พี่น้องเอ้ย ปลาได้จากลองอีกอยู่บ่
เก็บห้องอยู่
ซื้อมาแต่ว่าบ่บ่บ่เฮ็ดหลาย
เนาะ
เออ
สองสามโตเนาะ
เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดอีกพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้ไปหาซื้อแล้วพี่น้อง
อ่าคือของกินกับข้าวน่ะปลาบ่จิตเฮ็ดชุดนั้นหกโตเนาะ บ่ได้ขายยังไงเลยบ่
ได้ขายไหมเนาะ
เออ
สามพัน
สาพันตัวใหญ่เลย
ตรงเนี้ย
เออ เอาพี่น้องเอ้ย
เลยอะพี่น้อง
ปลาตัว
เป็นน้ำ
ขวดดูแลตัวนี้เออ
พอพอเอา
ของกินแรงเฮาไม่ยั้งอันนี้ฮะ
เฉียบตา
เสียตา
อันนี้อ่ะ
เออคอนไฟเนาะมา
อาจับดู ควันไฟ
อ่ามาหาเด็กเฮาก็นอนอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยตัวนี้
มันมืด
มักเฮาหมู่มักเฮาคนมาไล่ลูกค้าตลอดอย่าไล่ลูกค้าแม่
เอิร์นมาแน่เลย
เอิ้นมาอย่าไล่ลูกค้าเลยนะเขาสิบ่กล้าเข้ามา มาก็ได้ เออ คนกระดุกกลัว
ใช้พื้นแบบนี้แหละ
ใส่พื้นเนาะเนาะ
ใช้ไม้มันก็แบบนี้นะ
เออ เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ย คือ อ่าผู้ใดสิพยายาม อ่าค่อยเป็นค่อยไปเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> ก็คือว่าหั่นแหละทั้ง FC เพิ่นก็ว่าเฮ็ดแบบนี้ต้องใช้เวลาเด้อบ่จิตเด้อว่าซั่น ก็สิแม่นๆสิพยายามอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปเรื่อยๆเนาะ
อ่า สิค่อยเฮ็ดค่อยทำไปอืมบ่บ่ลองบ่ฮู้คืออ่าว่าได้พี่น้องเอ้ย อ่าค่อย ค่อยใหญ่ขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อย
ก้าวไปเธอนี่เธอหน่อยเนาะ
อ่าความ เอ่อความเก็บก็เฮาก็ยังบ่ทันได้อันน่ะได้อันนั้นปานใด
พยายาม
ใช่ล่ะ มีไฟอยู่บ่
มีอยู่
นี่นี่นี่เจ้าวีก้นมันนี่ชุดชุดชุด
บ่มีอยู่มีอยู่ นั่น
วีทางพื้นมันน่ะนะวีทางพื้นแบบนี้นะ เออวีทางพื้นมัน อืมมันจังบ่คอนเนาะ เออ
นั่นดับเสีย
ได้บ่ คักปานยังบัดนี้
นั่น
เออมันจังบ่คอน คอนคือเก่าคำเฮาใส่เนาะ เออ น้ำปั่นเนาะน้ำแข็งนี่ ยังบ่ทันเอาเทื่อบ่จากแต่บ่จิตไป
ยัง
ผมมันเอาบ่จิตไปเอาสองเทื่อเนาะ
โด
อืมได้อยู่พี่น้องเอ้ยน้ำแข็งนี่คือเฮาบ่กล้า เฮาบ่กล้าอันน่ะซื้อมาหลายพี่น้องน้ำแข็งน่ะเฮา <laughs> เฮายังบ่ทันได้มีอันนั้นกระติกเก็บเนาะเฮามีแต่เอาแบบนี้เอาซื้อพี่น้องเอ้ย มีแต่เอาแบบนี้เอาซื้อนะอ่าอย่าดอกว่า เอาแบบนี้แหละว่ะเนาะ ฮ่าโต อันนี้คือโต๊ะ โต๊ะอันน่ะ ป่อนขายน้ำปั่น เบิดไป อ่าอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องอ่า บนเก็บลูกชิ้นเนาะเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดแล้ว อ่า มีตู้ใสๆโซ่ๆคักเด้อเนาะ เผือกเนาะหมดแล้ว แต่ว่าของประเภทพวกนี้ยังมีอยู่บ่สั่งสามีได้ ยังแต่ทุนี้เบิดเลยแม่นบ่เออ ปาโต น้ำปั่นนี่ เจ้าว่า ฮอดบ่สิบคน ฮอดบ่ เออสิบคนก็แสนหนึ่งนี่ได้พี่น้อง ก็ถือว่าโอ้เอาฟังไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดก็ได้เนาะ อ่า บัดนี้ก็คือเว้าเนาะพ่อพี่น้องในเรื่อง อ่าของเฮาก็สิประมาณนี้แหละนี่เด้เอ่อ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยไปเรื่อยๆเนาะ อืม ปาตัว นี่เด้ยังยังว่างอยู่พี่น้องแถวนี้ก็ยังว่างอยู่นี่ก็ยังว่างอยู่ อืม อันนี้คือ สันไดเนาะ เนยเบิ้งมันเบิ้ง เบิ้ง บ่ยังบ่ทันชุดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย มาเข้าได้มานะ เข้าอีหยังวะเนาะอู้
ใช้น้ำบางหลายๆหนึ่งกินบางในมัน
ใส่น้ำน้ำอีกแน่ ใส่น้ำแล้วก็ซิมมันน้ำเด้อเดี๋ยวมันจางเลยล่ะเครื่องปรุงพอบ่พอเพลงเลยเนาะ อืม คือเฮาเฮ็ดกินแลงเด้อพี่น้องเด้อ เออ เฮ็ดกินแลงเนาะเฮ็ดกินแลงอยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ย ฮะ บ่บ่บ่ทอดกะยา อ่าตัว นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ในนี่เนาะอ่าเครื่องของเฮา อืมนี่ดิ อืม ทั้งนี้เป็นจังได๋ทางนี้มันก่อน อืม ก็ให้ทั้ง แม่กับทั้งน้องมีนาแหละเพิ่นเผาเครื่องเผาของอยู่ข้างในเนาะ อันนี้คือจะเป็นลูกชิ้นเฮาแต่ว่าเฮายังบ่ทันนึ่งแต่ว่าเฮาใส่ช่องฟิตไว้พี่น้องเอ้ย เป็นลูกชิ้นก้อนใหญ่เนาะแล้วก็ลูกชิ้นตัวนี้ โอเคอยู่ อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่า ฮึ อัดบ่ได้แล้วบ่บัดนี้ ฮึบอ่า <laughs> อ่าโต เรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็บ่จิตเนาะบอกน้องมีนาเด้อว่ากระตาเงินนี่ป้าไว้ในยันคนเด้ว่าซั่น <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย <coughs> คือว่าพี่น้องเอ้ย อืม
เป็นยังดอก
อ่านี่เลยพี่น้องเอ้ยก็บ่หลายพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้แหละ สมเฮาหาน้อยเนาะ อ่าได้ อ่าขายมื้อ สองแสน สามแสนแบบนี้นะพี่น้อง ก็สิพยายามอ่า ไปเรื่อยๆเนาะอ่าเฮ็ดไปเรื่อย
ยังว่าทางนี้
ๆมันคอนบ่
ขวัญ
ฮ้อนบ่ เออ
ขวัญมันบ่อะไร
ตัวเอาน้ำแล้วบ่ เอาน้ำเลย
อาบได้ใช้ชุดนอนมาเรียบร้อย
เอ อ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่จิตเนาะบ่จิตมาแต่เบียกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ได้อยู่บ่เนาะ อืม กาทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง FC อ่าเบิดคู่ทุกคน อ่ากะบ่ได้ได้สด โดนนานแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ก็คือว่าฮักเพลง พ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าเนาะ ก็มีแต่ถ่ายอ่าแบบนี้แหละให้กับอนาพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อ่าบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเนาะอ่าอยู่ที่ อ่าเฮือนอยู่ที่ซานหอมแล้วบัดนี้เนาะหอมแล้วหอมแล้ว อืม กระบอกบัดนี้อุ้ยพี่น้องเอ้ย เข้าท่าเข้าท่า
ลองชิมกันนะ
ได้ปะล่ะ อืม กิน
แซ่บ
แซ่บเนาะ
กินบ่
<laughs> แซ่บกับบ่ สิกินอยู่เนาะกินนั่นน่ะก็ได้ มา
เอาถ้วยไหม จานมาก็ได้
ถ้วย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 
นี่นี่จาน
อ่า
มาอยู่ดีวะ
นี่ถ้วยนี่ได้แม่นบ่ ล้างก่อนบ่
ถ้วยนี้ปะ
อืม เอาล้างก่อน ตั้งก่อนก็ได้เออ มาเซิน มันเปียกได้ล่ะบ่บ่
กินยัง
อืม อืม ปลาโต
หอมคุณคุณ
เนาะ คักดีพี่น้องเอ้ยเอ้าไข่เฮาเนาะอืม
<laughs> อาหารกินตอนแรงแล้วพี่น้อง
อาหารกินตอนแลงเฮาพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็คือว่า <coughs> คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังลดทุนเนาะ อืม
ไปชิบกินแล้วลดหุ่น
เออ
มีเพื่อนพี่น้องว่าอ้ามีหน้า อ้วนขึ้นบ่
เจ้าไหน
แม่นมีน้องแล้วบ่ยังเนาะพี่น้อง
เออลืมถาม
น้ำหนักขึ้นซื่อๆ
ลืมลืมเนาะ อ่าเอ้ามีทาง FC ได้ล่ะอ่า
โดย
มวยมวยมาทางนี้มวยมาทางนี้เนาะอ่ามันจังแจ้งแน่ อ่ามื้อนี้ก็สิมาบ่ได้ก็เจ้าก็อ่านคอมเมนต์อยู่เนาะ บ่จิตก็อ่านคอมเมนต์ทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC อยู่ได้พี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นถามกันเข้ามาเนาะ ว่าบ่จิตเนาะอ่าน้องมีนาอ่าเพิ่น
หอยไว้ให้
อ่าเพิ่นท่องท่องได้ยังเพิ่นว่าหั่นนะ
มื้ออื่น
แต่ว่าคือเว้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยยังเด้อเนาะพ่อพี่น้องยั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 ง
ท้องหรือยัง ยังบ่ทันได้มีอ้วนซื่อๆเนาะพี่น้องน้ำหนักขึ้น
อ่า จะอ้วนบ่ซะเดี๋ยวนี้
อ้วนทันได้เนาะ
เออยังยังคือเก่าอยู่ เจ้าเลยเจ้าคิดว่าจังได
ขึ้นยัง
คิดว่าอ้วนบ่
อ้วนแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> กินหลายเนาะพี่น้อง
เออกินหลาย
โดย
<laughs> เนาะกินเลยกินข้าวอิ่มพู้นแล้วเนาะอ่าบ่อิ่มสิยาพี่น้องเอ้ย บ่จิบบ่ยาเดี๋ยวนี้นี่เห็นบ่มันน่ะ บักใหญ่ๆหนึง
เกิดแม่ยังเคยเห็นมันใหญ่มัน
เกิดมายังบ่เคยเห็นบ่สิเฮ็ดให้ได้กินนี่สิมุกหรือว่าเผาหรือไฟเฮาก็มีได้ล่ะ
ว่า
ฮะ
คิดว่านะบ่
ลอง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 
ลองนึ่งเอาบ่
ใส่ตัวนี้แล้วบ่ ลองดูพ่อแบบว่าจักโมงได้ใส่ตัวนี้เจ็ดโมงเอง
เฮ็ดอะไรนะ
เพื่อเพื่อนั่งกินมันชีบ่นั่นบ่เนาะ
โอ้
ไอ้ล่ะ
มันช่างมันเหรอ
ออกมาแต่เวียกพี่น้องเอ้ยก็เลยเอาซื้อน้ำเพิ่น
เกิดมายังไม่เคยเห็นมันใหญ่ปานนี้เนาะพี่น้อง
ใหญ่คิดว่าเป็นนั่นน่ะหมักพระเอานั่นหมักหุ่งนะ
มันหงเนาะ
อ่าเอาหมักหุ่งบ่น่ะว่ะ
ใหญ่ดีเนาะ
แต่พอบ่แม่น
แต่ว่าจำนี่นะเคยเห็นอยู่เนาะ
เด้ เออเออสำนั้นเคยอยู่สำนั้น
แต่ว่าอันนี้เนี่ยตี้
เออ
กินบ่
เอากินกินอยู่
มกเลยบ่
มุกบ่ มุกน้ำมันสีนั่นเฮาบ่ล่ะ ไปโอ้เผาได้จี้ได้นั่นน่ะบ่แม่นมุกมันน่ะ
ลองวะ
เอาขึ้นมาเทิงนี่ โอ้มุกมันพี่น้องเอ้ยจี้มันนี่นี่จี้มันเนี่ยมันแม่นมันสั้นนี่นี่
มกไว้เลยค่ะ
เออเบิ่ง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 เด็ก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  แต่ว่าเจ้าจะจับมันเด้อเด็กนี่เด้อ กาดที่นี่กาดกาดที่เทิงนี่
เห็นอะไรแบบ นี่บ่
เออจังสั้นแหละเอ้ย
โตไว้ตรงกลางดิล่ะ
ฮะ อ่าได้แหละ
ได้ปะ
ได้ได้ได้ซำนี่
ได้ปะ
เออครั้งแรกครั้งแรกได้จึงพลิกเอา อ่านั่นแหละ โอ้ยงัวเนาะพุ่น
โอ้ย
ได้เอิ้นแล้วมากินบ่บัดนี้ เอิ้นมากินข้าวแล้วบัดนี้ได้ เรียบร้อยเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ กินข้าวกินข้าว คุณพี่น้องเอ้ย ในตู้เย็นมันมีกินบ่ มีเนาะ บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ลูกชิ้นนั่นแหละ อืม เอาบ่เป็นหยังอ่ามือใหม่
มื้อเช้าจะไปหาแย่ไข่มดแดง
<laughs> นี่ใช่บ่ได้
อยู่ในหน้ามันเลย
<laughs> เออเนาะ
มียังนี่นะ
มีอันน่ะ
มีชำนีบ่ขอบคุณนะ
เออกระปุ้น
ชำนีบ่
แม่น
ไปสิตำก่อน
อืม ได้ได้มีอยู่ มีมี
มันยังคือหลายแค่นี้
ผักมีแต่ผักล้วนๆกับข้าว
เข้ายังนี่นะ
ข้าวซื้อเอา
โอ้ ปังกินเบิด ยังไง
กินสองคนก็บ่แสนเด้
เราจะไปตำข้าวปุ้นกันนะ
ฮะ
ตำข้าวปุ้นกันเป็นไง
เอา เอาถ้ากินพร้อมกันแน่เนาะเออเอานั่งถ่าอยู่นอกก่อนเผย เออเด้อ
นั่นยังอีก
เอาเพิ่นสิไปตามกระปุ้นท้อถ่าแป๊บนึงนั่งก่อน
ท่านจะทำมา
ยังยัง หาเฮ็ดอันนี้แล้ว สบายดีก่อนไหม
สบายดี
เออสบายดีไหมเอ้ย
บายดีสบายีดี
สบายด เออข้าวเฮาซื้อมาได้น่ะ
ซื้อมั้ง
เอาเข้าไปกับบ่แสนเนาะ เออไปงานพี่น้องมันนี่กินบ่เบิด ไปสองคนเด้
ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง
เดี๋ยวหนึ่งอยู่พื้นนี่หนึ่ง
ลง
อืม อืม เออนี่แหละบัตรบัตรมีบัตรมีก็มีบัตรบ่มีก็นี่แหละไข่ในห้างเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ
ตื่นทุกเรื่อยฮะถึงเขา
ชาวพันธุ์ได้ไหมมันหักคือว่าหลายแท้
อ่อนบ่
ปกติก็บ่ได้
โอ้ พ่อก็บ่เฮ็ดนาเนาะ ซื้อชาวพันธุ์ก็
ซา
ทำสิกิน
เออเป็น
ก็มักสองคาบสามคาบ
เป็นได้ขึ้นนี้เข้าไปหาเราลุงบ่ มาประมาณจักโมง
อยู่ สามสี่โมงนี่
เมื่อยเด้เมื่อยอยู่บ่
อยู่เมื่อยนี่นี่
มีหยังเกลือบ่
<laughs> เกลือเป็นนัวได้ออกมาน่ะ เป็นนัวพร้อมได้มันข้าวได้ไหมเอ้ยน่ะมีเป็นนัวได้น่ะ เออ ปุ่นปุ่นกำลัง
อันปิ้งก็มีบ่
อันปิ้งนะ
ไม่ปิ้งมีบ่บ่มีนะ
ไม่ปิ้งบ่มี
เดี๋ยวจะปิ้งเขา
เออ ฮะ
จีบ่
อืม
เอางี้ครับถ้าเพิ่นตำไปตำข้าวปุ้น
แก้บ่มีเนาะ
เพิ่นไปตำข้าวปุ้นเพิ่นอยากกินตำข้าวปุ้น
เจ๊แม่
จึก
แก้ได้แก้มาปิ
มีข้าวปุ้นมาอยู่
เอาไป
เตะบ่ ไปจี้เพิ่นเขาจี้
เนาะ
โอ้ครับครับ
เอา เบิ่งกันยาวๆ
เอาแล้ว
เห็นบ่ห้องมันน่ะเฮามุกมันได้น่ะมันเกี่ยวได้
ทำไมก็
อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย กาเข้ามาในเฮือนก่อนเด้อน้องพ่อพี่น้องมาเฮือนก่อนแป๊บนึง เออ มาก่อนมาก่อน อืม อ่าได้แล้ว
หามีดก่อน
หามีด มีดก็อยู่ในนี่แหล้วไปทางไหนล่ะ
เห็นปะ
หืม มาเอาน่ะตะเกียงอันนี้ได้
ไม่ได้นะ
เพิ่นอยากจี้ปั้นเขาจี้ทำไม เห็น
ยังก็
อยากจี้ปั้นเขาจี้เพิ่นว่า
นี่ได้ดิ
เออมีหอยพร้อมเนาะ
หอยบ่มี
เออเออเอา นี่ครับ อ่านั่นแหละพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆเนาะพี่น้องคลิปเฮาเนาะอ่าบ่ได้ก็อยู่ที่เฮือนเนาะอ่าอยู่ที่เฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าแม่เอ้ยมีหอยอีกแล้ว <coughs> ตัวหมอยเลย
มันก็มีบ่
เอ้าตัวหมอยเลย นั่นแหละพี่น้องเอ้ยทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าบ่จิตเนาะอ่าเอาอีกอันน่ะเสาหนึงว่าซั่นเพราะว่าเห็นพี่เห็นนั่นน่ะมีอีกเสาหนึงอยู่เพิ่นว่า อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเสายังติดอยู่เนาะ ก็คือว่าเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยมีอ่ามีเงินก่อนเนาะอ่ามีเงินมีคำก่อน ก็คิดอยากได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ยมันจังกว้างมันจังนั่นนำแน่เนาะ ก็คือว่าสิพยายาม อ่าเฮ็ดให้ได้ เอา อ่าตัว ทางนี้เนาะตรงนี้ อืม เอาแม่ปิ้งปิ้งข้าวจีถ่าเดี๋ยวสิเข้าไปหาเพิ่นก่อนเนาะแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย เออ กินข้าวแลง กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ยอ่านี่นี่แหละ อ่าอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ อืม เรียบร้อยแล้วบ่
ชิมดูกัน
เป็นได
ชิมดู
ปา
ชิมดูจิ ชิมดู
ให้ไปจิกินบ่นี่ โอ้มันก็สุดยอดได้บ่ อืม
พอยัง
ปะเลือก
เงินหิวเขาจะ
ครั้งแรกครั้งแรก ครั้งนี้ เอาบ่จาน
เอาเอา
อืมตัว
ได้เนาะ
เอา
มันบ่เปรี้ยว
อืมเอา คือว่าแซ่บอยู่
ไปไปก่อน
อืมเพิ่นกำลังอยู่เฮือนครัวพี่น้องเอ้ยหักอยู่ฮ้ออยู่ในนี่อยากร้อนๆเนาะ
พอแล้วที่แรกมันมี
อืม อยากร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม เบิ่งกันแบบยาวๆเลยน้องพ่อพี่น้องอ่าคือสิ อ่าในนี่แหละ คืออยู่ในบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเนาะอ่าประมาณเจ็ดโมงสิเข้าแปดโมงนี่แหละพี่น้องเอ้ย อืมปา โต อร่อยเลย บาดมีบาดบ่มีของกินก็ได้เนาะ
เผ็ดเผ็ดมันจังแซ่บ
อืม
นี่มันบ่เผ็ดปานใด
คักก็ดีนี่เนาะ โอ้ยอร่อยสุดๆอืมเทโลเทโล
เทแล้วเนาะ
ปลา ตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
เอาไป
พักดิ
เอาเดี๋ยวไปทำงาน
บ่อึ๊บ หอยนี่เด้
เออ
เจ้ามาน้ำดังเด้อ
อือหือ
อ่า ยังมีต้มหอยอีกแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่แต่บ่มีของกินไล่อยู่เลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้ อืม ของแท้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ
เอาแต่ในเฮือนนี่น่ะ
อันไหน
มาอยู่นี่
เออ
เล่นกับไปนอนอยู่ใน
อืม เข้าไปไหน เออ อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปได้มันเฮาเด้ พริกแล้วบ่ยังไม่ใช่พริกบ่
จิกนะ
เออพริกแล้วติ โอ้จีปั้นก็จีพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ
กินบ่ควรใช้มาจัง
โอ้ยมาอีหนึ่งนะเชิญสิเปิดนะ
ให้กินเท่าไรก็ปั๊มน่ะ
แม่น มีแต่ขอ
บ่ได้กินข้าวได้ประมาณ
มีแต่ขอกับขอมักกินแบบนี้ได้มาเพิ่นนี่
ประจานคือกินเนี่ย
อืม อืม มากินข้าวปั้น ฮึบพุ่น ไป
จานบ่กินได้ของมันกินแต่มาเหนื่อยเนี่ย
อืม
จานของมัน
ฝุ่นได้ พากัน กินข้าวอยู่นอกพี่น้องเอ้ยมันจังเย็น อยู่ทางในน่ะร้อนเนาะอืม อืม อ่ะมาใกล้แล้วก็
ยังกระปุ่นอันนี้มาใส่
ฮะตำดิ
ตามออกมาเด้
เออเพิ่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นยังเอาพักอยู่ ไป ตัวใช่ป่ะ ใช่ดิ <laughs> อืม เออเนาะ คือสีนี่นี่ได้พี่น้องเลยโอ้มีสายอีกนี่เนาะ พูดพี่น้องเลย สายผูกไปพุ่นนะ
ในมันเทแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้ว
สุกไว้แท้เขาแม่
เออ
เรียนไปลูกก็ได้
เนี่ยไปแล้วอันนี้พักพี่น้องไอ้พักนี่เนาะอืม
นี่เห็นจะอ่ะเห็นอ่ะ
แบ่งใส่ แบ่งใส่จานจำพวกอันนี้
เออ เออเนาะ เบิ่งดูโอ้เจ๊งอยู่ได้ค่ะนี่ เจ๊งอยู่เจ๊งอยู่ ปึ๊บ
ที่นี่ฉบับหาพันก็ มีไหม
เออ
ใครเนี่ย
บีบแต่ได้งัว มาทั้งหมาทั้งงัว
เฮ็ดรุ่นนั้นได้หนึ่งเนาะ
ปีสมพันธ์ อืม
เฮ็ดรุ่นนี้ป่ะ
แปะใช่แปะ
อ่าแป๊ะสิชิรถเลย เออ
แม่แม่เนี่ยเขาแปะกระจก
มามามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อเนาะหากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยกินข้าว อ่ากินข้าวแรงเนาะหากินข้าวแรง อ่ากินกับต้มหอยพี่น้องเอ้ยนี่เด้ ต้มหอยแล้วก็อันน่ะแกงไข่พี่น้องเอ้ย อ่าแกงไข่แล้วก็จะเป็นทั้ง อ่าตังกระปุ้น เนาะอ่ามักพริกแล้วก็ ปั้นข้าวจีของสแม่เนาะ <laughs> เด้อเด้ออ่าโอเคพี่น้องข้าวเย็นได้ก็สิกินว่าตัวนี้บ่กินตัวนี้
เอากินนี่เนี่ย
บ่
ได้พอเลย
อืมพี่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 
กินน้ำเขา
เออ เอาโอเคพี่น้องเลยเอาสบายดีก่อนไหม
ไม่ไม่ใช่
สบายดีสบายดี
โดยสบายดี
เอาแม่เอ้ยสบายดีก่อนไหมสบายดีก่อน สบายดีก่อน เอาสบายดีสบายดีโอเคพี่น้องเอ้ยเอากินข้าวกินน้ำก่อนนะพอพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้เนาะผิดพลาดประการใดทางผู้จิตเองกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
เอฟ ซี หลายหลายเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้เนาะขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง